มาพี่น้องมากินข้าวเช้านำกัน ปากหูโพหูโพอยู่ยาย ออกเผ็ดๆ เนาะ <coughs> ยายสิมาเว้าเรื่องปลาทูปูเค็มให้เบิ่งให้ฟัง คันเฮาซื้อปลาทูมาเนาะ คันเฮามาทอดซื่อๆ ทอดแล้วกินแห้งๆ ก็กลืนยากอยู่เด้พี่น้อง แม่นบ่ว่า บัดนี้เฮาก็มาหาแนวดัดแปลงตั๊ว ซดฮ้อนๆ บัดนี้ นี่ล่ะคือยายกินอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะนี่ ตอนปลาเป็นคำเป็นคำบีลงจ้ะ เห็นบ่พี่น้องเอ้ยนี่ ดัดแปลงปลาทู โอ้ย สาธุ ซดจนน้ำจนเลอโอกๆ เลยพี่น้อง ยายกะสิมาเว้าให้ฟังนั่นล่ะ ผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นเฮ็ดเก่งแล้วก็ว่าอยู่ดอกหว่าเนาะ เฮาก็บ่ไปนั่นนำเพิ่นล่ะ เฮาก็เว้าสู่กันฟัง ซุมเฮ็ดบ่ทันเก่งก็สิมีอยู่ ผู้เฮ็ดบ่ทันเก่งเนาะ แต่ยายแต่ก่อนนี่ก็เฮ็ดบ่เก่งคือกัน ห่มห้างเด้อพี่น้องนี่ เอากันแดด ผ้าแดด อยู่กระต๊อบยายนั้น เพิ่นตัดต้นไม้ออกเบิดแล้วเด้ เอามาเข้าเรื่องปลาทูบาดนี้ ทอดซื่อๆ แห้งๆ ก็กินบ่ค่อยแซ่บปานใดเด้อพี่น้อง แซ่บก็แซ่บส่ำเนื้อปลาทูนั่นล่ะ เฮาก็ต้องมาดัดแปลง ยายก็มาตำ ตำกระชาย พริกแห้ง แล้วก็กะปิ พริกไทยจัก 4-5 เม็ด ยายก็โขลกลงไปเนาะ ใส่กะปินำพร้อม ตั้งน้ำให้เดือด เอาเครื่องเฮาตำนี่ใส่ เอาปลาทูตำใส่นำนะพี่น้อง แบ่งนะ แบ่งเนื้อปลาทูตำใส่นำ เฮาบ่ต้องไปนำอย่างผู้ใดดอก แต่ว่าซุมื้อนี้คนก็เก่งเนาะ เบิ่งนำยูทูบ เบิ่งนำหยังเนาะ เขาสอนวิธีทำอาหาร เฮาก็บ่ต้อง ก็เบิ่งเขาแหน่ แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดตามเขาแหน่ เฮาก็เฮ็ดตามใจเฮานำนี่ล่ะว่า เฮาแซ่บปากเฮาเด้ เฮาก็ปรุงเอาพี่น้อง ยายก็เก็บผักเก็บหยังมาใส่ แบ่งเนื้อตำนำน้ำพริกเฮา นำเครื่องเฮา แล้วก็มาบีเป็นชิ้นเป็นตอน ใส่นำเด้นี่ ยายก็บีใส่นี่ ผักหยังเฮาต้องการเฮาก็ใส่ ตั๋วเข้าลงคอย้อนเด้อพี่น้อง แซ่บอยู่ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วยายก็บีปลาทูลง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 เนาะ เอาผักใส่ เดาะน้ำตาลหน่อยหนึ่ง น้ำปลา ผงชูรส น้ำปลาร้าเดาะนิดหนึ่ง อันนี้ก็ตามปากไผมันเนาะ แล้วก็ผักโหระพามาลงใส่ ผักเปื่อยได้ที่ ซีมเบิ่งมัน โอ้ย ตั๋วเข้าลงคอย้อนเด้อพี่น้อง แต่ก่อนยายก็เฮ็ดกับข้าวบ่ค่อยเป็นดอก ยายก็เป็นครูพัก เป็นคนที่ลักจำอะนะพี่น้อง ยามไปกินร้านนั่นร้านนี้ เฮาก็ฮู้ว่าอันนั้นอันแซ่บ อันนี้ร้านนี้แซ่บ ร้านนั้นบ่แซ่บจั่งซี้เนาะ เฮาก็มาเบิ่ง แต่สมัยก่อนน่ะว่า เว้าให้ฟัง เฮาก็เบิ่งเขาว่าเขาใส่อิหยังแหน่ เขาอันนั้นอิหยังแหน่ สมมุติว่าก๋วยเตี๋ยวอิหยังจั่งซี้ ราดหน้าจั่งซี้ เขาเฮ็ดจั่งใดนะ ยายก็เป็นลักจำเอาเด้ ตั้งแต่สาวๆ อยู่พู้นนะ แล้วก็ลองมาเฮ็ดกินเบิ่ง มันก็แซ่บอีหลีพี่น้อง เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็มาได้ตาไทนี่เด้ พ่อใหญ่ไทอ่างนี่เด้ กับข้าวกับน้ำก็เริ่มเก่งขึ้นเด้ กับข้าวทางภาคกลางเก่งขึ้น นั่นก็เป็นส่ำครูสอนเฮาเนาะ ผัวอยากนั่นผัวอยากนี่ก็เฮ็ด เพิ่นก็ว่าใส่จั่งซั้นใส่จั่งซี้ ใส่อันนี้อันนั้น เฮาก็เฮ็ดไป มันก็แซ่บอีหลีพี่น้อง ยายก็จนได้เป็นแม่ค้าแต่สมัยก่อนนี่เนาะ เอ้า เว้าให้ฟังส่ำนี้ล่ะพี่น้อง นี่มันปลาทูแห้งๆ เอามาเฮ็ดแบบนี้เอา สุดยอดแล้วพี่น้อง ซดน้ำฮ้อนๆ นี่ โอ้ คล่องคอขนาดเลย นี่ยายสิบ่ค่อยกินนะ ห่างๆ ยายกินปลาทูทอด ยายสิเอามาเฮ็ดแบบนี้กิน ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันจ้า